สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกเกม Ranger ที่เป็นผู้ที่กำลังตามหาผู้คนที่จะมารีวิวแพ็คพวกนี้นะครับ ผมจะมารีวิวแพ็คพวกนี้ให้นะครับไอแพ็ค แพ็คสุ่ม Ranger เนี่ยต่างๆแพ็คสุ่มเกียร์ต่างๆเนี่ยแพ็คการ์ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยว่ามันควรจะเติมไหมและเติมเพราะเหตุผลอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้มากขึ้นอย่างแน่นอนผมรับประกันได้เลยนะ ก็ จะมาเริ่มจากไอแพ็คเวนนี่ก่อนเลยนะเป็นแพ็คที่หลายๆคนถกเถียงกันมากเลยนะว่าควรจะเติมดีไหมนะ ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมจะเติมจริงๆนะ ผมจะเติมเฉพาะ ID ที่ผมไม่มีตัวพวกนี้เลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ย้ำว่าต้องไม่มีแม้แต่ตัวเดียวนะครับต่อให้เป็นตัวกากๆชงกาแฟเนี่ยไม่มีก็คือ ไม่มีนะครับคือถ้ามีก็ไม่สุ่มนะประมาณนั้น เพราะว่ามีถ้ามาได้ซ้ำเนี่ยคือจบ นะมันจะไม่คุ้มเลยนะครับถ้าหากว่าได้มาไม่ซ้ำเนี่ยมันก็ยังเอาไปใช้ได้นะครับก็คือใช้ในไหนก็ได้ใน stage event ก็ได้นะใน จุติก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นด่านที่ชนะธาตุมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นเนี่ยได้มามันก็ดีหมดนะตัวพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคนมีแล้วเนี่ย คุณสุ่มไปเนี่ยมันก็ถ้าคุณได้ซ้ำก็คือจบแต่คุณผู้ชมก็อาจจะบอกว่า มันมีโอกาสได้บาวแสงเลยนะแต่มันก็จริงนะที่มันมีโอกาสได้บาวแสง แต่บาวแสงเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะในเดือนนี้นะครับ ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะโดน nerf ด้วยซ้ำนะเพราะบาวแสงเนี่ย มันโดน skill ง่ายเกินไปนะครับแล้วก็ skill เนี่ยอาจจะมีความแม่นยำที่ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะอย่างว่ามันเป็นธาตุแสงแล้วก็มันเป็นตัวสายพลังนะครับสายธาตุแสงเนี่ยมันโดนเจมได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โดนตัวต่างๆที่เป็นธาตุมืดนะบาวซุคุโยมิเนี่ยโดนไปก็จบเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มี buff โล่ด้วยนะ โอเคแล้วก็ Ranger Pass เนี่ย Ranger Pass ข้อดีมันมีหลายอย่างนะแต่ว่าข้อเสียมันก็มีเยอะเช่นเดียวกัน ถ้าเป็น Ranger Pass เนี่ยถ้าหากว่าเป็นคนที่สร้าง ID ใหม่เนี่ยก็ซื้อเถอะนะไม่ต้องคิดมากเพราะมันคุ้มอยู่แล้วนะ มันมีโอกาสเลือกเกียร์กระเป๋าแล้วก็โล่ด้วยนะครับแล้วก็ธนูหายากนะผมเป็นเกียร์ที่ ต้องสุ่มต้องอัปเกรดเท่านั้นนะมันต้องสุ่มหานะ ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะแล้วก็เขี้ยว กบดำอีก2ตัวกบแดงอีก กี่ตัว2ตัว2ตัวนะกบแดงมี2ตัวเหมือนกันนะ ก็ถือว่าคุ้มนะผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะถ้าว่าใครที่เพิ่งสร้างใหม่เนี่ยซื้อไปเถอะ นะแล้วถ้าหากว่าใครสร้างมาได้ไม่นานหรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าที่เกียร์จะไม่ได้ดีขนาดนั้นเนี่ยก็ซื้อไปเถอะไม่ต้องคิดมากนะครับ มันได้ของคุ้มค่าอยู่แล้วแต่ถ้าใครจะซื้อ เป็นแพ็กการ์ดเนี่ยผมแนะนำนะคุณจะต้องเป็นคนที่ใจแข็งจริงๆนะก็คือ ต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์ให้ดีมากเลยว่าต้องสุ่มตัวนี้ตัวนี้เดือนไหนเดือนไหนต้องใช้ ruby เท่าไหร่ต้องวางแผนดีมากเลยนะถึงจะซื้อการ์ด Ranger ได้นะ เพราะว่าการ์ด Ranger เนี่ย มันเป็นแค่ ruby โง่ๆ420 ruby คือเนี่ยอย่างผมเนี่ยปิวไปแล้ว300 ruby นะกับไอ้บอสเนี่ย ไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยนะได้แต่ตัว7ดาวโง่ๆอันนี้คือ300 ruby แล้วนะ แล้วไอ้ Ranger Pass เนี่ยมันได้420 ruby นะครับ มันคุ้มไหมล่ะอันนี้คือมันต่างห่างชั้นกับไอ้ Ranger Pass เป็นอย่างมากเลยนะครับมันความคุ้มค่าเนี่ยมันต่างกันเยอะนะ แต่แล้วแต่คนมันก็แล้วแต่นะใครคิดว่าดวงดีก็ซื้อไปเถอะนะไอ้การ์ด Ranger กับ Ranger Pass เนี่ยสองอย่างเนี่ย คุ้มสุดแล้วในเกม Ranger นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ อันที่คุ้มสุดเนี่ยคือไอ้แพ็คต้อนรับกลับมานะผมไอ้แพ็คนี้นะ มันคุ้มสุดแล้วนะเพราะว่ามันได้ทั้งเกียร์7ดาวตัวแสงมืดเนี่ยมีโอกาสได้ด้วยนะ เกียร์7ดาวซื้อได้ในราคา250 บาทเท่านั้นเองนะ ถือว่าคุ้มสุดแล้วนะ อยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไกลนะผมสุ่มได้ดาวินชีนะนี่คือเจ็บใจแค้นมากเลยนะ ได้ดาวินชี โอเคก็ต้องมาดูภาพรวมของทีมด้วยนะว่าขาดอะไรนะ ส่วนตัวถ้าว่าผมจะสุ่มเอาตัวบาวแสงเนี่ย ผมก็อาจจะสุ่มถ้าหากว่าผมไม่มี Goblin Slayer นะผมก็อาจจะสุ่มนะ เพราะว่าบาวแสงมันก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายในเรื่องของ skill นะในเรื่องของ buff ก็ดีนะในเรื่องของ damage ก็ดีนะ ถึกก็ถึก ข้อเสียมันมีอยู่อย่างเดียวเลยคือมันโดน skill ง่ายเกินไปนะแล้วก็ มันเป็นธาตุแสงอะนะตัวธาตุมืดมันเยอะกว่าธาตุแสงใช่ปะล่ะ ไม่รู้ดิแต่ธาตุมืดมันจะเก่งกว่าธาตุแสงซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าที่ผมจินตนาการได้นะ ธาตุมืดจะเก่งกว่านะ แล้วแต่คนนะ ต่อไปก็แพ็คนี้นะผมเป็นแพ็คที่ มีตังก็ซื้อไปเถอะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องซื้อนะมันเปลืองนะเพราะว่าเกียร์7ดาวแค่ชิ้นเดียวเนี่ยมันยกระดับทีมได้นิดเดียวเท่านั้นเองนะไม่เห็นผลเท่าไหร่นะนอกจากว่าทีมของคุณเนี่ยจะเป็นตัว max นะ ตัว max เยอะนะ ตัว max ในทีมนี่มีประมาณ5ตัวนะแล้วก็ต้องมีครบทุกสายครบทุกธาตุนะ ต้องมี3ธาตุแล้วก็ต้องมี3สายคือ ไอ สายพลังสายว่องไวสายไหวพริบอะไรอย่างเงี้ย นะก็ซื้อไปเถอะไงมันก็คุ้มแต่ว่าถ้าใครไม่ max เนี่ยมันก็ไม่ต้องซื้อหรอกเพราะว่ามันยกระดับทีมได้น้อยที่บอกไป เป็นแค่เกียร์7ดาวนะผมอย่าลืมนะ7ดาวแค่ชิ้นเดียวนะมันยกระดับทีมได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกไอ้แพ็คเนี้ยคือผมงงมาก คือแบบขยี้ตา100รอบก็ยังไม่อยากจะเชื่อแต่มัน ราคา950นะ บ้าไปแล้วนะเกม Ranger คิดอะไรอยู่เนี่ย คือผมเป็นผมเนี่ยถ้าคนสติดีเดี๋ยวเขาไม่ซื้อหรอกนะไอ้แพ็คเนี้ยจริงๆนะ คุณผู้ชมก็จะหาข้ออ้างร้อยพันแปดอย่างเนี่ยมาอ้างนะว่า มันมีกบม่วงนะเว้ยมันมีกบดำนะเว้ยมันมีเขี้ยวมีป่าวะเขี้ยว ไม่มีเขี้ยวด้วย ซื้อทำไม อันนี้คือผมถามอย่างเดียวคือซื้อทำไม คุณเลือกเอาพวกนี้เลือกทำไม ตัวพวกนี้นะผมจะบอกให้เลยนะว่าตัวพวกนี้ที่อยู่ในรูปเนี่ย ถึงคุณจะมีบาว ถึงคุณจะมีจระเข้ถึงคุณจะมีตัว ไอตัวหน้าไม้เนี่ย แทบไม่ได้แตกต่างเลย มีเหมือนไม่มี ผมบอกจริง บอกแค่นี้มีเหมือนไม่มี นะ มันมีมันก็ดี แต่มันไม่มีมันก็ได้ ใช่ปะล่ะ 1,000เลยนะเว้ย ใครจะไปซื้อบ้าไปแล้วนะ เกมไรเจอร์คิดอะไรอยู่ ถ้าคุณขายประมาณ600เนี่ยผมยังว่าไปอย่างนะแล้วนี่900บ้าวเนี่ย จริง คุณผู้ชมก็จะบอกโอ้โหนี่มึงขนาดนี้เลยเหรอวะ อ้าวผมพูดจริงนะ ใครจะไปซื้อวะ ถ้าหากว่าคน มีตังค์อ่ะ คือเขาก็ต้องมีตัวพวกนี้กันหมดแล้ว คนมีตังค์ระดับเติมได้เดือนละ1,000เนี่ย ใช่ปะล่ะเขาก็ต้องมีตัวพวกนี้หมดอยู่แล้ว ถึงคุณจะมีเงินแต่คุณไม่มีตัวพวกนี้ คือมันเลือกได้นะ อันนี้ผมรู้มันเลือกได้ แต่ว่า <laughs> ไม่อยากเชื่อเลยเกมไลเจอร์ แต่ก็นะ บางคนก็อาจจะมองไม่เหมือนกันนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่คุ้มอย่างแรงเลยไอ้แพ็คนี้ อย่าไปซื้อเลยนะ มันเป็นแพ็คหลอกแดกตังค์ชั้นดีนะ ตัวยอดนิยมก็นิยมมันก็ดีนั่นแหละ แต่ว่า ถ้าหากว่าคนที่มีโคโลโบสัก 2-3 ตัวอยู่แล้ว มันก็ไม่สมควรที่จะมีตัวพวกนั้นนะ ถึงคุณจะมีตัวแบบ ยังไง ตัวพวก สายตัดแร่ตัดเกิดอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะอยากได้ตัดแร่ตัดเกิดมาเพิ่ม มันก็ไม่คุ้ม มันเพิ่มแค่ตัวเดียวใช่ไหมล่ะ นะ ถ้าหากว่าคุณมองภาพรวมแล้วเนี่ย คุณมองรายละเอียดดีๆเนี่ย จะบอกได้อย่างง่ายๆเลยนะว่ามันไม่คุ้มนะ แล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ย มันจะมี เข้าไปใน LINE นะ มันจะมีเครดิต LINE ให้คุณเติมเครดิต LINE อยู่นะ ก็ถ้าใครอยากรู้นะ ผมจะทำคลิปให้ดูก็ได้นะ เติมเครดิต LINE เติมยังไงนะครับ ก็คือมันจะทำให้แพ็คพวกนี้ถูกลงนะ แล้วก็คุ้มค่ามากขึ้นนะ ถ้าคุณมีเงินเยอะ ต้องย้ำนะครับว่ามีเงินเติมเยอะ เติมเดือนละ 3,000 อย่างเงี้ย คุ้ม เติมเครดิต LINE ทำให้ดูเลยก็ได้นะ ขอโทษทีลืมไปนะ ผมไม่ได้เข้า LINE ไว้นะ ก็เสียใจด้วยนะ ผมอาจจะทำให้ดูไม่ได้นะ เติมเครดิต LINE เติมยังไง คุ้มนะ ถ้าใครจะเติมจริงๆเนี่ย แต่โดยภาพรวมนะ เราควรเติมเกมนี้ไหม เกมนี้นะครับ เล่นสายฟรีเล่นได้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นคนที่เข้าใจแก่นแท้ของการเล่นเกม Ranger ถ้าใครจะเติมเพื่อเก็งกำไรเนี่ย เพื่อจะสร้างทีมให้โหดเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เติม เติมก็มีแต่ไม่คุ้มนะ เติมแค่ 50 บาทก็ถือว่าขาดทุน การเติมเกมแบบมันไม่ได้คุ้มเลยสักบาทเดียวนะ คุณคิดว่า หาข้ออ้าง108พันล้านอย่างมาเนี่ยยังไงก็ไม่คุ้มนะครับ ถ้าเป็นคนที่สติดีจริงๆนะเติมเกมนะครับไม่คุ้มอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณเติมเพื่อความบันเทิงเนี่ยก็เติมได้นะ คุณมองโลกในแง่ดีเกินไปมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มองโลกในแง่ร้ายเกินไปก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่าอีกนะครับ มองโลกในแง่ดีเกินไปก็หาว่าโลกสวยอะไรประมาณนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ฝ่ายไหน แต่ก็ ผมก็พูดในทางตามตรงนะ คุณผู้ชมจะคิดยังไงก็ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ก็ จะดีมากเลยนะ เพราะว่าผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมจะคิดยังไงกับไอ้แพ็ค เดือนนี้นะ แพ็กเกจเนี่ยส่วนใหญ่มันจะดูแบบงั้นๆเกินไป บาวแสงก็ ตัวมันก็ ดีตัวใหม่นะ แต่ว่ามันก็ควรจะมีตัวเก่ามาใส่บ้างอะเนาะ ใส่แบบ ตัวเก่าอันนี้มันคือมันก็มีมาขายบ่อยเกินไปแล้ว ไอ้ตัวหม้อบินเนี่ยมันก็มีไอ้ตัวก่อนหน้านี้ มันมีหม้อบินมาเป็นในแสงมืดตัวเก่านะครับผมก็น่าจะมีคนสุ่มกันได้บ้างแล้วนะ ผมไม่ค่อยเข้าใจเกมนี้เลยนะว่าระบบการตลาดมันเป็นยังไงกันแน่ แต่ก็นะครับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเป็นเพียงเท่านี้นะผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงต่อแล้วนะครับ โดยรวมคุณผู้ชมเนี่ยก็ลองเอาไปตัดสินใจดูอีกทีนึงแล้วกันนะว่าแพ็คต่างๆพวกนี้มันคุ้มหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมว่าคุ้มสุดก็คือแพ็คต้อนรับกลับมานะครับ แล้วก็รองลงไปก็เป็นแพ็คเริ่มต้นนะผมก็จะคุ้มที่สุดแล้วนะในเกม Ranger ไม่มีแพ็คไหนที่คุ้มไปมากกว่านี้แล้ว ถ้าใครจะเติมก็เติมแค่นั้นก็พอแล้วนะครับ แพ็คการ์ดไม่ต้องเติม ถ้าใครเป็นสายฟรี หรือสายฟรีกึ่งเติมเนี่ย ก็เติมแค่แพ็คเริ่มต้นกับแพ็คกลับมาก็พอ คลิปนี้ก็คอแหบแล้วนะครับ ก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ